ยนโฉม น้องพีร์เจ ลูกชายคุณพุฒและคุณจุ๋ย อายุ 5 วันแล้ว เรียกได้ว่าลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกชายคนแรกของคุณพุฒและคุณจุ๋ย โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน คุณจุ๋ยก็ได้ทำการโพสต์ภาพใบหน้าชัดๆของลูกชายให้ได้ชมกัน พร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่าเสือน้อยฮะ ผมเกิดปีเสือ เกิดวันพฤหัส ปีเดียวกับป๊าป๊าเลยครับ และพวกเรา3คนพ่อแม่ลูก ต้องขอขอบคุณทุกคำยินดี ขอบคุณที่ส่งมาจากทุกช่องทางมากๆนะครับ มันดีต่อใจที่สุดเลยครับพี่ๆ พีเจน้อยมาแล้ว #PJ น้อย ลูกพ่อพุฒและแม่จุ๋ยท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมากมายเลย แล้วก็คำชื่นชมความหล่อของน้องพีร์เจ คอมเมนต์มาแบบล้นหลามสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าน่ารักน่าชังสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ